ส่วนเริ่มต้นข่าวกันในวันนี้ค่ะจะมากันที่การจัดเสวนามหกรรมองค์ความรู้รวมพลคนพอเพียงนะคะภายใต้แนวคิดหนึ่งไร่สองแสนก็คือแสนสุขแล้วก็แสนสำราญนั่นเองค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้พร้อมกับหาแนวทางในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ปลอดภัยสู่เส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกเพื่อรองรับการเปิดการค้าเสรีอาเซียนค่ะ ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดประชุมเสวนามหกรรมองค์ความรู้รวมพลคนพอเพียงภายใต้แนวคิดหนึ่งไร่ได้สองแสนแสนสุขแสนสำราญเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรสมาชิกที่ร่วมโครงการสามารถเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรทั่วไปและประชาสัมพันธ์งานโครงการให้เกิดการขยายผลอย่างต่อเนื่องและแพร่หลายไปสู่ชุมชนหมู่บ้านในจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียง โดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนาพร้อมกับมอบใบประกาศนียบัตรป้ายแปลงต้นแบบหนึ่งไร่สองแสนและเงินรางวัลให้กับสมาชิกโครงการที่มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยมจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองแห่ง นายสำนักกายภาษเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกับหอการค้าจังหวัดนำโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนมาพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดโดยต่อยอดจากโครงการเกษตรประณีตหนึ่งไร่ไม่ยากจนด้วยหลุมพอเพียงคือการปลูกพืชสี่ชนิดในหนึ่งหลุมประกอบด้วยกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงพืชผักล้มลุกพืชผักยืนต้นและไม้ผลไม้ยืนต้นซึ่งจากการดำเนินการเกษตรกรสามารถลดรายจ่ายจากการบริโภคอาหารในครัวเรือนปีละกว่าแสนบาทจากนั้นได้มีการขยายผลสู่ทุกอำเภอในรูปแบบหนึ่งไร่หนึ่งแสนจังหวัดกาฬสินธุ์เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายเน้นผู้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งพาตนเองได้และมีความขยันประหยัดอดทนเพื่อเป็นแปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกรรายอื่นขยายผลสู่การทำมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน จี เอ พี รวมทั้งการทำเกษตรอินทรีย์นำไปสู่การเชื่อมโยงสู่ตลาดอาหารปลอดภัยได้แก่ Q Shop Q Corner และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดกาฬสินธุ์จะมีแผนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อาหารปลอดภัยสู่เส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก East West Economic Corridor เพื่อรองรับการเปิดการค้าเสรีอาเซียนและเปิดตัวกาฬสินธุ์เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและศูนย์การเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ได้มีการจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สินค้าเกษตรปลอดภัยสู่ตลาดชั้นนำมีรองศาสตราจารย์สุภัตตาชาติบัญชาชัยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้แทนกลุ่มปลูกพืชผักปลอดสารพิษอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนายประจันขันพิมูลสำนักงานเกษตรอำเภอซำสูงและผู้จัดการบริษัท Natural and Premium Food Co Limited ร่วมเสวนาค่ะ